ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
จ้าสวัสดี
สวัสดีครับผมครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีคุณแม่เนาะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาตามความฝันของคุณแม่คุณแม่ว่าฝันดีแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ฝันแล้วค่ะ
รอบก่อน687เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
687ไปหยิบลอตเตอรี่มาได้นะครับผมคุณแม่ก็มีโชคมีลาภนิดหน่อยเนาะตามอัน
จ้าจ้ะ ก็ถูกล่างบนนั่นแหละ
อืมครับผมแต่ว่าก็ถูกนิดหน่อยเนาะตามภาษานี่เนาะแม่เนาะก็ลงทุนไป
จ้ะ ไม่เคยซื้อเยอะตัวละ10 บาท5 บาทแค่นั้นเลย
อืมครับผมโอ้ยถูกน้อยแต่ว่าถูกทุกงวดก็โอเคนะแม่
จ้ะ
<laughs> ดีกว่าไม่ถูกเลยเนาะ
ดีก็ไม่ถูก
อืมดีกว่าไม่ถูกเลยนะครับ
จ้ะ
ครับผมก็คุณแม่นี่เป็นคนฝันแม่นถูกบ่อยไหมแม่
บ่อยเหมือนกัน
อืมครับ
ถูกมาตั้งแต่79เอ้ย779ก็โอ้ปีใหม่นี่ก็ถูกหลายรอบเหมือนกันนะ
อืมครับผม
แต่ก็ไม่เคยถูกเยอะ
อืมครับผมก็ถูกตลอดแต่ว่าถูกน้อยเนาะ
จ้ะถูกน้อย
ก็คุณแม่งวดหนึ่งคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อ
ซื้อตัวละ5 บาท10 บาทเล่นๆไปอย่างนั้นนะ
เออ ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็ได้2,000เนาะลอตเตอรี่ใบละ100เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมครับผมทีนี้ก็เดินทางเนี่ยตั้งใจจะมาขอแนวทางของคุณแม่แล้วก็ของลุงยอดนะครับทีนี้ของงวดนี้ของงวดล่าสุดนี่คุณแม่ฝันแล้วใช่ไหมครับ
ฝันว่าไปเดินไปบ้านใกล้ๆกันนั่นแหละไปขอมะพร้าวเขาไปขอซื้อมะพร้าวเขามา
ครับ
ซื้อมาสามลูก แต่มันมีแต่มะพร้าวอ่อน ไปเอามาทำข้าวหลามเขาก็บอกว่า
อืม ครับ
มะพร้าวสามลูก มันมีแต่อ่อนจะเอาไปทำยังไงได้
อืม
ทำไม่ได้ก็ช่างเถอะเดี๋ยวจะเอาไปทำดูอย่างนี้
อืม
ก็ถือมาบ้าน
อืม
แต่ใจน่ะรัก93นะ
ทำไมถึงคุณแม่ตีเป็น93ใช่ไหมครับ
ก็มะพร้าวก็เลข9แล้วลูกถือมาสามลูกก็เลยรัก93แต่เจ้าของบ้านเขาชื่อ
อ๋อ
มันมี793น่ะ
อ๋อครับอันนี้
รัก 793
ครับครับ
อ๋อเจ้าของบ้านชื่อจอจานจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ มีชื่อนั่นแหละก็เลยซื้อรัก 793แล้วก็
อืม ครับ
ถ้าเลขที่บ้าน เลขที่3301นี่
301
301เลขที่แกน่ะแค่นั้นแหละ
อ๋อก็คือบ้านเลขที่
จ้ะ
หลังที่คุณแม่เนี่ยไปเอามะพร้าวกลับบ้านเขา
จ้ะ
บ้านเลขที่301
จ้ะ301
อืมก็คือเป็นบ้านเลขที่ของเขาเนาะ
จ้ะ
เมื่อกี้ อันนี้ก็คือคุณแม่เนี่ยตีมะพร้าวนี่เป็น9ใช่ไหมครับ
เลข9
แล้วก็มะพร้าวมี3ลูกก็เลยตีเป็น93
จ้ะ93
ส่วนชื่อเป็นจอจานก็เลยตีเป็น7เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
793
ครับเป็น 79
แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นสิตีเป็นบักพร้าวนี่เป็นศูนย์เพราะว่ามันเป็นกลมๆนั่นนะค่ะ
จ้ะ
อาจจะเป็น 03ก็ได้เนาะทะเบียนบ้านนี่เนาะ
อืม
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
เออใช่
ใช่
มะพร้าว03ก็ตรงกับทะเบียนบ้านอีกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
มันก็ไม่แน่หรอกแต่แล้วแต่คนบางคนเขาก็ตีอย่างนั้นแหละ
อืม
แต่แม่ก็ตีแบบง่ายๆ <laughs> ตีแบบ
อืมครับผม
ตีแบบง่ายๆเอา
ครับ เอาแล้ว
ฝัน
ครับแม่
ยังไงก็ตีอย่างนั้นแหละก็ไม่เคยฝันเยอะด้วยฝันแค่นั้นแหละฝันนิดเดียวก็จบ
อืมครับครับแล้วคนฝันแม่นเนี่ยถ้าเกิดฝันแม่นอย่างเดียวไม่ได้ต้องตีแม่นด้วยใช่ไหมแม่ต้องตีตัวเลขอย่างเงี้ยครับ
จ้ะต้องตีต้องตีให้เป็นด้วย
อืมครับอืมจริงๆนะถ้าตีไม่ถูกมันก็ไม่ตรงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ มันก็
อืม
ไอเรื่องความฝันเนาะ จะ ถ้ามันถูกจังหวะมันก็ว่าแม่นแหละแต่
ครับ
เราก็ไม่ฟันธงว่ามันจะออกจริงๆเนาะเลขอย่างนี้
ครับ มันก็จะถูกจะผิดมันเป็นแนวทางความฝันเนาะแม่เนาะ
จ้ะมันเป็นแนวทางความฝันน่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าฝันเนาะ
ครับเรียกว่าฝันเนาะมันไม่มีใครฝันแม่นขนาดนั้นหรอกเนาะแม่เนาะที่มันจะเป๊ะเป๊ะขนาดนั้นเนาะ
จ้ะถ้าเป็นเป๊ะๆขนาดนั้นนะโอ้ยแม่ไม่จนขนาดนี้หรอก
อืมครับผม อืมก็คือตามภาษาไทยบ้านแล้วก็ลงทุนไปนิดๆเล็กๆน้อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
อืมแต่ว่า
ก็ซื้อตาม แนวทางเนาะ
ครับ แต่ว่า
ก็ฝันไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าไม่รู้มันจะออกหรือไม่ออกเนาะ
ครับผมให้ท่านผู้ชมเอาแนวทางของคุณแม่นี้ไปพิจารณาดูก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ว่ามันตรงกับที่ FC ชอบไหม
จ้ะ
ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปหรือว่าดูกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณแม่ก็ได้อย่างนี้เนาะนะครับคุณแม่เป็นแนวทางก็คือว่าในลักษณะการฝันเนี่ยถ้าตีไม่แม่นมันก็ไม่ถูกจริงไหมแม่
จ้ะ จ้ะจริง ถ้ามันแม่นก็เหมือนงวดก่อนถ้ามันไม่แม่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ
อืมครับ
ก็แนวทาง
ครับเพราะว่าลัทธิแต่ละคนมันตีไม่เหมือนกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
สังเกต
ก็ให้ FC ซื้อไอ้793แล้วก็บ้านเลขที่301น่ะ
ครับ301เนาะแม่เนาะ
จ้ะสองเลขนี่แหละ
อืมครับก็คือว่าลัทธิแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่ตีอันมะพร้าวนี่เป็น9
จ้ะ
แต่ว่าแอดมินพอแอดมินมาแอดมินตีเป็น0
จ้ะ
แต่ว่าหลักๆเอาตามคุณแม่นี่แหละ
ค่ะ
เอาลัทธิของคุณแม่เพราะว่าคุณแม่เป็นคนฝัน
แล้วเจ้าของบ้าน
นะครับ
เพราะว่า
นี้มีจอจานก็เลยตีเป็น7 เนาะค่ะ
จ้ะ
เออ
793
เพราะว่าเคยฝันเห็นแกทีไรมันจะออกหลักเจ็ดทุกทีน่ะ
อ๋อมันจะมี7เนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะเพราะชื่อแกมันมี
อืม
จอจานอยู่นะมันเป็นหลักเกตจ้ะ
ตัวจานอืมครับครับ
ได้ถือมาบ้านด้วยนะวันนั้นน่ะฝันน่ะ
โอ้ถือมะพร้าวมาบ้านด้วย
จ้ะถือมาบ้านแต่มันเป็นมะพร้าวอ่อนไงมันสีเขียวมันสามลูกเป็นพวงเลย
อ๋อถือมา 3ลูกเออครับ
ก็ฝันแค่นั้นแหละก็ฝันก็เสร็จก็ตื่น
ถือมาจนถึงบ้านเลยใช่ไหมแม่
จ้ะฝันแค่นั้นแหละ
อืมถือมาถึงบ้านเออไม่ใช่แล้วคุณแม่ได้ทำอะไรกินไหมครับในความฝันหรือว่าถือมาถึงก็ตื่นเลย
ถือมาถึงบ้านก็ตื่นว่าจะเอามาทำข้าวหลาม
อืม อ๋อครับ อืมแปลกเนาะ
ก็ แปลกฝันแค่นั้นแหละ
ครับเอามะพร้าวอ่อนมาทำข้าวหลามนะครับปกติช่องแช่แก่ใช่ไหมแม่
นั่น จ้ะ แล้วเจ้าของบ้านเขาก็พูดด้วยนะว่า มะพร้าวมันอ่อนจะเอาไปทำยังไงทำได้ไม่ได้เดี๋ยวก็เอาไปทำดูบอกอย่างนี้
อืมครับ ทำได้ไม่ได้ก็เอาไปทำดูแล้วก็ได้มาด้วย
ได้มาถือมาอยู่
ครับ ครับครับ
ถือมาก็ตื่น
ครับ อืมแล้วส่วนตัว คนที่คุณแม่ไปคุยด้วยที่เอามะพร้าวให้เนี่ยเขาเสียชีวิตหรือยังแม่
ก็เสียชีวิตอะไรนุเขาอยู่บ้านอยู่แต่จ้ะแต่ตอนนี้ก็ไป
อ๋อยังอยู่เนาะ
นู่นแล้วเอาหลานไปดูที่ระยอง
อ๋อครับไปต่างจังหวัดเนาะแม่เนาะ
จ้ะก็ไปต่างจังหวัดแต่แฟนแกอยู่
อืม ครับครับ
ก็ฝัน
อืมก็
ก็ไม่เคยฝันเห็นนะ นาน นานแล้วนะเนี่ยไม่เคยฝันเห็นแกสักที
อ๋อเป็นคนใกล้บ้านกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะนี่บ้านหลังนี้แหละมองเห็นอยู่เนี่ย
อืมคนใกล้ๆบ้านกันนะครับ
ก็ฝันเห็น
อืมอืมส่วนตัวแอดมินคิดว่า
แกชื่อยายอ้วน เมียแกน่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับผม เนาะ
แกชื่อยายอ้วนฝันเห็น
ครับ ครับครับก็คือตามลัทธิคุณแม่แอดมินคิดว่าคุณแม่ตีถูกแล้วเพราะว่าถ้าคนเสียชีวิตจะตีเป็นศูนย์เนาะแม่เนาะแต่อันนี้ไม่ได้เสีย
จ้ะ ทำไม
เออก็ตีตามที่คุณแม่ตี
แกก็ยังพูดอยู่ยายเอาไปมันจะทำได้นี่มะพร้าวมันอ่อนดีอ่อนก็ช่างเถอะจะเอามาทำ
อืมครับครับผม
ก็ฝันแค่นี้แหละไม่ได้ฝันอะไรเยอะ
ครับครับ
เทื่อมาตัวเก่าอีกเนาะ
สังเกต เออ
ไม่แน่
36แล้วก็เปลี่ยนเป็น93แทนอืม
เออมันจะ
นั่นแหละ
ค่ะ
เออครับผม
แต่รัก 93นะเมื่อเช้าเห็นลอตเตอรี่เขาขายว่าจะซื้ออยู่
ครับ
จ้อง93อยู่แต่มันหา793ไม่มีไง
อื
มันมีแต่2 ตัวบ่ค่ะ
ม ครับผม
มีแต่สองตัว
อ๋อหลักๆนี่คุณแม่อยากได้793เนาะแม่เนาะ
อยากได้793แต่มันไม่มีเมื่อเช้ามาขายนะ
ครับครับ อืมครับผมเนาะ หลักๆคุณแม่อยากได้ลอตเตอรี่ 93
ว่าเลขมันไม่เคยห่างกันเท่าไหร่หรอกถ้ามันดีไม่ดีมันก็มาใกล้ๆเคียงกันกับไอ้เลขเก่านั่นแหละ
อืมครับ
เลขน่ะ
ครับครับแม่ อาจจะออกเป็นตัวเดิมนี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ไม่แน่หรอกดู 63
เพราะว่างวดเมื่อกี้ก็ออกตัวเก่า
เออ
63ดู 63มันออกน่ะ
เออ
เปลี่ยน 6เป็น9ก็ได้เนาะ
ครับ 63แล้วก็มอง
6กับ 9มันตัวเดียวกันเลย
ครับ
อาจจะมา93
อืม
<chuckles>
อาจจะเป็น39ก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ไม่แน่นะครับ
แต่รักนะ93เนี่ย
เอองามอยู่เนาะ นะครับแต่คือลัทธิแอดมินก็ตีเป็นมะพร้าวเป็น0 03มันก็ตรงกับบ้านเลขที่ของคนที่แม่ไป
จ้ะ
อืมเนาะหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยตีเป็นตัวอื่นหรือว่าตีเป็นตัวไหนลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูเนาะ
จ้ะ
เนาะหรือลัทธิคุณแม่มะพร้าวตีเป็น9นะครับบางคนอาจจะตีไม่เหมือนกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่
แต่มัน ฝันแค่นี้แหละถ้าฝันน่ะถ้าจะฝันได้หวยนะไม่ต้องฝันมากหรอกฝันแค่นี้แหละ
อืมครับครับเหมือนงวดก่อนนี่คุณแม่ฝันยังไงนะครับที่ได้เลข683เอ้ย687
ก็ฝันว่าเดินไปตามทุ่งนาก็เห็นปลามันอยู่ในเอ่งน่ะ แล้วก็ไปจับได้สองตัวตัวหนึ่งสีขาวตัวหนึ่งสีดำ ก็ปลาก็8จับก็7ก็ตีแค่นั้นเอง
อืมครับตีง่ายๆเลยเนาะแม่เนาะ
เอาแบบง่ายๆเลย
อืมอันนี้ก็แบบงวดนี้ก็เอาแบบง่ายๆไปเลย
จ้ะ
ค่ะ
มันจะได้ถูกแบบง่ายๆเนาะแม่เนาะ
ไปเห็นลอตเตอรี่เขาก็เลยซื้อ687
อืมครับ
แต่ไม่ เอาลอตเตอรี่มาฝากตานี่ไว้เลยลืมไม่ได้ดูไอ้3ตัวน่ะซื้
ครับ
อแต่2ตัวก็เลยถูก2ตัวทั้งล่างทั้งบน
ครับ อืมลงคลิปไป FC เสียดายมากเลยแม่เสียดายเนาะเลข3ตัวเนาะ
เสียดาย
เออ
เสียดายเนาะ
ไอ้คนให้ก็เสียดายไม่ใช่ว่าไม่เสียดายนะเสียดายจน
อืมเราคิดไม่ถึงเนาะแม่เนาะมันจะออกตัวนี้เนาะ
นะ ไม่คิดไม่ถึงก็โดยมากไม่ค่อยซื้อเลข3ตัวด้วยแหละซื้อแต่2ตัวน่ะ
ครับ อื ม เน้นเป็นลอตเตอรี่2ตัวอย่างงี้เนาะพ่อแม่เนาะ
จ้ะ เน้นเป็น2ตัวน่ะแม่3ตัวไม่ค่อยตัวนะ
อืม ครับครับ
จะเล่น2ตัวเยอะ
อืมเน้นเป็น2ตัวเนาะแม่เนาะ อืมก็เอาตามนี้ในความฝันของคุณแม่นะครับยังไงก็ขอ
จ้ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ
ครับผมขอบคุณแม่มากครับขอบคุณครับครับผม
จ้ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อฝน
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณแม่นะคะ793 763แล้วก็บ้านเลขที่103เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ มองนี่นะเขารีบกันไปนี่ไปนี่โอ้ย